สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอก็จะมาดูดวงความรักสำหรับชาวราศีเมถุนกัน เดี๋ยวจะเริ่มต้นนะคะ ที่คนโสดก่อนเลย สำหรับคนโสด ไม่ต้องมัวอะไรอาวรณ์กับสิ่งเก่านะ The Tower สิ่งเก่า ตอนนี้อาจจะแบบว่าไม่สมหวังในเรื่องของความรัก แต่กำลังจะมีสิ่งใหม่ The Chariot และสิ่งใหม่ที่เข้ามานั้นดีกว่าเดิม โอ้โห แสดงความดีใจด้วยอะ สั่นกระดิ่งไว้เลย ไม่ต้องมัวจมปักนะ เพราะว่าสิ่งใหม่ดีกว่าสิ่งเก่าแน่นอนสำหรับชาวเมถุนเดี๋ยวมีเข้ามา คนมีคู่ระวังระวังเรื่องมือที่3ชัดเจน ใบนี้การหักหลัง7ดาบนะคะไพ่ออราเคิลนี่บอกว่าชาวนากับงูเห่า ระวังความใกล้ชิดเนี่ยคนรักของเราเนี่ยจะเจอความใกล้ชิดความหวั่นไหวเข้ามา ระวังคนใกล้ตัว สิ่งนี้ต้องเตือนกันเลยสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวเมถุนนะคะ ต้องระวังไว้เลยจริงๆ และสำหรับชาวราศีอื่นนะคะ ที่อยากติดตามราศีของตัวท่านเอง สามารถติดตามได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ของ Mu-Station ได้เลยนะคะ